สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พอๆกับทรงน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆเอามานะแม่เคยผักกระโดน กินข้าวนำกันเด้อจ้า
เอาเราบ่เอาก็ได้ อยู่หน้ามันแล้ว มันมองน่ะบ่ไป
อัน
บ่ยากนะโอ้ย
ขัวจักจั่น
ใช่ปัญหา
แจ่วแมงแคง ก้อยหมดแดงหนึ่งเห็ดเข็มทอง
ไปโคกดิ
ขัว
โค
เอาเดี๋ยว เราก็รุ่นเหี่ยวนะ
พักสองอันนะพักเจ้าอันนะบ่เกิดบ่จะจะบ่เก็บ
ยังอ่ะ
ขัวจักจัน
อืม
หมามันก็บ่ทันเหี่ยวเฮาได้แล้วเว้ย นี่กินอะไรนี่
กินแต่เว้นยันฝนตกระวังฝนตกห้ามหัวเด้อผู้สิไปเยือง
สบายดีพี่น้อง เอ้ย ทำนั่นนะ
ไปมาชวน
เบาทั่ว
อันนี้เดียว
อันนี้กลับไม่แค้น
เออ
ไม่ได้ก่อยแก้วครับ
บ่ได้กอย
เออไปก็จะถามไปเบิ่ง
นี่ก้อยไข่มดแดงนี่
จำเจียวแมงแข้งแล้วบ่เผ็ดดอก ขนมมุก ใส่เค็ม <laughs>
เอาผักเถิงก่อนเลย
ฮะ
เอาผักเถิง
สีเสร็จเพราะว่าไอ้มันล้น ขนมมุกมึงใส่เค็มบักกิน
อย่าง เราเลือกเอาไม่เป้งให้ได้นะ
หน้าก็ยังอยู่จ้ะบ่
โอ้ย
ฮะ
จะเป็นโลเนาะโลป่าเนาะ
เรา เราจะขายบ่ เจ้าคือเขามาไล่ให้จ้ะ
เราให้
อ่ะ นี่แต่ไข่
เราอ่ะไข่น้อยมันไปกินในเราอ่ะ
ไข่น้อยมันดอก
อืม ไข่ใหญ่มันเอาละ
เป็นไม่เป็นเนาะ
โอ้ยแล้ว ต้องสั่งไปฟอกไปก่อน ใครจะเอาบ้างจะเบิด มันนั่งซื้อร้านนะ
ก็ติดท้ายเว้ย
ครับ
หยั่วๆแล้วเนาะ
อืมไม่ใช่อยู่
ทำไม่ใช่ไม่ใช่
ที่รถไปจอดไว้
บอก มันทำแล้ว
ที่จักจัน
เออคือต้องอะไร
มาแดง
เจ้ายาวๆหาไปหนันบ่ห้องบ่
อ๋อมาหักเห็นมันแล้ว ตักดูนั่นไทย หลายดีนะครับเนี่ย เซลอยู่แบบที่จักจันแล้ว ห้องขับโคกโอ้ย
เก่านอน นี่เนาะมีมี
มันไทย ห้องก่อนแล้ว
ห้องทำบุญนาเหรอ
เขาก็ติดอยู่บ้างเขามา
ข้า ข้าข้าข้าคือว่า
แต่เหมือนไทยแล้ว
ติดนี่ใส่
มัน น่าจะเตะแล้ว
เขาเจ้าไทยหน้าอย่างนะฮะ
โอ้ยไทยหดหน้าเหรอ ไทยหดหน้าถือว่าตื้อดูนะ
ข่อยว่าเราสิตกกะบ่ข่อยว่า นี่หน้าปุรันนี่เลย
ใช้ไหวเหรอ
กุมรถไถกันสนั่น
บอก
สามคนก็ไปนี่
มันซีงมันยังปุ๊บ
คิดดิ เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่ได้ยังเงี้ยเงี้ย หากันแล้วให้หนึ่ง
เออใส่ใส่ไปง่าย
เจ็บบ่
หมดนะ เขาไปผ้าเขาอยากแพ้อยากจัน
อืม มันยามมันโฮมบักเอาคือสิคักเนาะ
มันไข่ แอน
ตอนไข่มัวเพชรไม่ได้ อ้าวข้างในมาก เสียไปอยู่มันมาเฮา
มันบ่ค่อยมีตัวแม่ จันนะ
จะจำหนังมีปัญหา
ไม่ก็ได้เอา เอาชิปโตเลยบ่
จะ จะคือได้แมงอีไลทำ
ว่า ทำไมอีห้อง มันยุบไปยอดหาที่จะมันอีกแต่มันเห็นง่ายแล้ว
มันอยู่ต่ำผมเนาะ
อืม
มันลมมันมาตกดอกคน
อะไรกิน
ไม่นะ
เฮ็ดเจ้าแล้ว
ซื้อมาแต่เฮงเลย
จังหวะแล้ว
นั่นก็หนึ่ง
อยากได้กินป่ะ
เปิดกระล่างเลยนะ
อืม ใช้คล้ายหน่อย
แล้วคือเทียงทะลุทะลุ นี่หอไทยนะลูก
อ่า
หนดใช้ขั้นใช้นานโบราณหนูจ้ะ
มันเนาะ หล่นลาวก็มี
ปู่แล้วปฏิทำไม
ขางน้ำมาครับที่มือเนี่ย
นานนานพากันเฮียนดื้อเบิง เชอะเชอะ
มันกระโดดนั่นค่ะ
บอกว่าแล้วกันเงินตัวช่องสามมื้อมัน
เบิง
ไปหานอนก็บ่หานอน
ย่านทุนยังบ่เป็นไก่แจ้อยู่
ของบริวารเขาให้หมอเรื่อง เพื่อจะอยู่ในข้อบริวาร
แห้งก็ดื้อนะมึง เผ็ดเลยหั่นน่ะ ฮะ เอาบ่น่ะ เจ้าก็แกะเบิ่งซะก่อน ต้มไข่น่ะมันบ่เผ็ดแม่แข็ง
ตัวผู้มันหรือเปล่า
มันต้นบ่ไข่น่ะมันเผ็ด
ตัวผู้มันนั่นแหละ
ก็พูดว่า
อืม
เนี่ยไปพ่อผมให้แค่ไป
ปรุงมาเจ้อ อาเลยตัวคนตรงโต๊ะนะ
ยังหมูยังยังมีชีวิตยังว่าหมูแค่
เออ
อ่าเนี่ยมาฮะ
ไม่รู้
ลมฮะ ตอนนี้นะมันบ่ตกใครอยู่ เป็นไง อยากมันตก ตักทางคือเราออกไปตีจักจั่นเหมือน
อืม
จัง
เดี๋ยวสุพรรณลงทำบอก
อืม
นั่นนั่นแหละอันนี้เป็นยังตั้งแต่คนโต๊ะข้างเรื่องนะ เรื่องอึ้งเหรอ ผ่าบ่เหาะ
ผ่าบ่หอกอื่นเพื่อสิออก
การจับได้นั่นจะแก้นั่นที่ ที่นั่นที่ชาวหน้าไปพูด ทำไมถ้าเป็นของเขาเขาเสียทุกท่าน เขาก็ยืน หาเคาะเข้าท่านตรงนี้อยู่โคโคลง
เรื่องนั้นเราพูดในหาดทรายนะ
อึ้งอะไรอึ้งเข้าฮะ
พูดในบรรณาการเห็นไหม
อืม
มันยัง
เสีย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 
พี่น้องจ้า ล่าเราจ้าพอกันคลิปหนาอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี